จะถ่าย
เขาบอกผมก่อนแล้วด้วยว่าจะมา
เขาขู่มานะ
อ๋อพามาเขาขู่เรามาด้วยเหรอ
เขาพามาเขาจะเอารถ
แบบว่าให้พามาเพราะว่าส่วนตัว
ไม่ไม่ไม่คนตัวกิน
เขาbeli dia dah.
อ่า
หนึ่งหนึ่งไตยักษ์ เขาบอกผมก่อนแล้วด้วยว่าจะมา
เราจับกระดุนแล้ว
จับแล้วครับ
อันนี้บ้านเลขที่
ไม่มีครับ
ครับผมเอาไม่เป็นไร
นี่มันหมู่หมู่หนึ่ง
ไม่ทราบเหมือนกัน
ต้องไปดูนะ
เลยตัวนี้เลยคันนี้เลย
ไม่ที่ยืมของมาใช้จ่ายใน
ทะเบียน
เดี๋ยวตอน
ทะเบียน
อยู่ไหน
คุ้ม
มาเหรอเมื่อเช้า
เขาบังคับให้พามา
มากี่คน
สองคนเขาคือผมขับรถเครื่องมามา
เอาพามานี่ด้วยพามาหารถ
ทะเบียนทะเบียน
พามาหารถเอาง่ายๆเขาบังคับผมพามาหารถ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลขที่บัตร
ผมครับทางโทรศัพท์
ทางโทรศัพท์มีเบอร์
ไม่คุยทางนี้ทาง
ได้นี่เหมือนกัน
อ่าทางนี้เหมือนกัน
ไอ้คนเนี้ยนะ
ผมก็ผ่านทาง
ผมก็
วันนี้วันนี้เลยสรุปว่าเราไปเจอเขาตรงไหน
เป็นเพื่อนกับผม หมู่เดี๋ยวหมูแล้วแบบไปเส้นนี้ไหมแปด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 
เขาเขาไปหาเราที่บ้านพักรถไฟ
แล้วก็ขับมาเรื่อยๆมานี่เลย
กลับมาด้วยกัน
กล่าวว่าบ้านเมียเขาหรือว่าไงไม่รู้อยู่ยะลาอ่าบ้านเมียเขาหรือว่าบ้านเขานี่แหละ
นางฟ้านางฟ้า